การลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะคะ มันมีดียังไง มันน่าลงทุนยังไงโบจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ เป็นสิ่งที่ทุกคนรู้กันว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่มูลค่าเพิ่มขึ้นตลอดนะคะ คือยิ่งถือครองนานเนี่ยมูลค่าก็ยิ่งเพิ่ม อย่างเช่นอากงอาม่าเนี่ยเคยซื้อที่ดินเอาไว้นะคะ ย่านสุขุมวิท เมื่อก่อนอาจจะซื้อแบบหลักแสน แต่ตอนเนี้ย30 ปีผ่านมามาขายเนี่ย โอ้โห ได้แบบบางที 20 ล้านนะทุกคนค่ะ คือกำไรไม่รู้กี่เท่านะคะ และนี่คือเสน่ห์ของอสังหาริมทรัพย์นะคะ ข้อ 2 ค่ะ อสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่มีตัวตน จับต้องได้ค่ะ คือหมายถึงว่าเวลาเราลงทุนเนี่ย เรารู้เลยว่า อ๋อ เรามีสินทรัพย์อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ เรามีบ้านตรงนี้ เรามีที่อยู่ตรงนี้นะคะ คือมันจะไม่ได้เหมือนกับหุ้นนะคะ ที่แบบว่าเราเห็นแต่ตัวเลขว่า เอ้ย มันขึ้นแล้ว มันตกแล้ว แต่ก็คือมันจับต้องไม่ได้อะ มันเป็นเพียงตัวเลขนะคะ หรือว่าการลงทุนในพวกแบบ forex bitcoin อะไรพวกเนี้ย คือมันอยู่ในคลาวด์อะนะคะ คือเราก็จับมันไม่ได้เช่นเดียวกันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสินทรัพย์ที่เป็นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็น เราได้กำโฉนด เราได้ถือครองจริงๆนะคะ ข้อ 3 ค่ะ อสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนประโยชน์การใช้สอยเนี่ยได้เยอะนะคะ อย่างเช่นตอนแรกเนี่ยเราอาจจะซื้อมาเพื่อถือครองให้ราคาขึ้น แต่พอถึงเวลาเราอาจจะยังไม่ได้อยากขาย เราก็เอามาปล่อยเช่าแทน หรือเอามาใช้ประโยชน์เอง เช่นมาอยู่อาศัยมาทำออฟฟิศเพื่อที่แบบว่าเพิ่ม ประโยชน์การใช้สอยของตัวอสังหาริมทรัพย์นั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันสามารถปรับเปลี่ยนประโยชน์การใช้สอยเนี่ยได้เยอะนะคะ และนี่ก็คือเสน่ห์ของตัวอสังหาริมทรัพย์นะคะ
Wow.
ที่ไม่ว่าจะลงทุนในระยะสั้นหรือระยะยาวเนี่ยก็สร้างผลตอบแทนที่ค่อนข้างน่าดึงดูดเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจจะเป็นนายทุนหรืออยากลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อมาขายไป ซื้อมาปล่อยเช่า หรือเป็นนายทุนปล่อยจำนอง ปล่อยขายฝากแล้วรอรับดอกเบี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะ inbox มาสอบถามรายละเอียดโบเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่อสังหาชิ้นโบแดงในทุกๆช่องทางเลยนะคะ ให้การลงทุนในอสังหาไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะคะ ติดต่ออสังหาชิ้นโบแดงค่ะ